แม้ว่าสถานการณ์ความไม่สงบในช่วงนี้นะครับจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิมนะครับเป็นไปด้วยความหวาดระแวงกันบ้างนะครับแต่ว่าในอีกหลายมิติของการดำเนินชีวิตของคนทั้งสองกลุ่มนี้นะครับก็ยังคงเป็นไปอย่างปกตินะครับช่วงนี้นะครับนักข่าวพลเมืองจังหวัดปัตตานีจะพาเราไปพบกับวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ขายนะครับชาวมุสลิมที่ได้ขายดอกไม้นะครับไปดูกันว่า ดอกไม้หลากสีหลากพันธุ์นะครับจะมีความสวยสดงดงามอย่างไรบ้างติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองจังหวัดปัตตานีครับ
กว่า 20 ปีที่ปาติเมาะซีเดะยึดอาชีพร้อยพวงมาลัยขายในตลาดโต้รุ่งเมืองปัตตานี แม้จะดูต่างจากวิถีไปบ้าง แต่ความหลากหลายที่ลงตัวทำให้เกิดความสวยงามขึ้นในตลาดแห่งนี้ โดยเฉพาะมะลิของปาติเมาะ
ไม่มาแล้วไปแล้ว
ที่ยังคงส่งกลิ่นหอมโดยไม่เลือกเชื้อชาติ
แต่ไม่เคยเจอ
หรือศาสนา
เพราะว่าไม่เคยเจอหน้า
ไม่ว่าจะเป็นตรุษไทยหรือตรุษจีน พวงมาลัยและดอกไม้ของปาติเมาะยังคงขายได้ในทุกเทศกาล ขณะที่พี่น้องมุสลิมก็ซื้อพวงมาลัยของเธอเช่นกัน
แล้วก้าทำอาชีพนี้มานานหรือยังอะคะ
นานแล้วเนาะ ประมาณ20 ปีได้เลย ตื่นเช้าเนี่ยออกไปตลาดขายของนะแต่สั่งดอกไม้มาพอดอกไม้มาส่งดอกไม้ตามบ้าน ส่งในตลาดแบบนั้นแหละ พอกลับมานี่ก็ จ้างเขาโรยมาลัย ก็ไปเอามาใส่ มาจัดดอกไม้
เอามาจากไหนอะคะ
มะลิใช่ไหม มะลิของที่สวนด้วยแล้วก็ซื้อด้วย
คิดว่าถ้าไม่ทำอาชีพนี้จะทำอาชีพอะไรอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เคยทำงานเนี่ย พอได้เลย อยู่ได้กินดี <laughs> ส่งลูกเรียนทัน
ปาติเมาะยังคงบอกอีกว่าหมู่บ้านตะลุโบะที่เธออยู่ ก็มีชาวบ้านร้อยมาลัยขายเกือบทั้งหมู่บ้าน บางครั้งก็ยึดเป็นอาชีพหลักได้เลย ดอกมะลิสวยงามและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แต่เมื่อดอกไม้หลายสีมาอยู่รวมกัน ยิ่งสวยงามเด่นชัดขึ้น ความหลากหลายทางศาสนาก็เช่นเดียวกัน และที่ตลาดโต้รุ่ง ความสวยงามได้เบ่งบานขึ้นแล้ว เชื่อว่าคงจะเบ่งบานในจิตใจผู้คนตลอดไปด้วยเช่นกัน นักข่าวพลเมืองบุหรงซีงอ ปัตตานีรายงาน